สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่องหมาม่าของเรานะคะ วันนี้เรามาขอพรหลวงพ่อปลดหนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาขอพรพร้อมๆกันเลยนะ แต่ละองค์ก็คือจะวันไหน มีตั้งมีครบทุกวันเลย อันนี้วันพุธ กับวันอังคาร เดี๋ยวเรามาไหว้ก่อนเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ หลวงพ่อใหญ่ประทานพรพระองค์ใหญ่นะคะ เราก็เดินขึ้นมาเรามาไหว้ องค์พระด้านบนนะคะ สาธุ ขอให้ลูกพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของลูก ขอให้ สิ่งดีๆเข้ามา ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ รับศีลรับพรด้วยกันนะ ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมาด้วยเถิด สาธุ คุณยายซื้อผักหน่อยค่ะ ถั่วขายไงคะ เอาถั่ว อันนี้ มะเขือกรอบเหรอคะ อ๋อนี่ที่ก่อนที่หก เท่าไหร่คะ ฟักทองลูกเล็ก <laughs> น่ารักเชียว ก็เอ่อวันนี้เราขอพรหลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็หลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อใหญ่ประทานพรนะคะ ก็ ขอพรกันแล้ว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมก็รับพรแต่สิ่งดีๆนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะก็ ให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะ วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ